สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้บีบี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวเล่นกันที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะแล้ววันนี้บีบี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เดินเที่ยวแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะในเกาะของดินแดงนะคะทางที่จะไป ประตูน้ำราชปรารภนะคะแต่ก่อนที่เราจะเดินไปนะคะเราก็เดินมาชมวิวทิวทัศน์ของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เพิ่งรีโนเวทกันใหม่ก่อนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เห็นไหม ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไป ดูบรรยากาศ เขาก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็รีโนเวทอนุสาวรีย์ชัยใหม่นะ นั่นแหละ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราเดิน ลงไปดู อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ก็จะมีทั้งหมด4เกาะนะ ก็คือ เกาะที่1ก็คือเกาะ พหลโยธิน นะคะ บีบี้มาตั้งแต่เกาะพหลโยธินแล้วก็ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเกาะ ดินแดง ตรงนั้นก็จะเป็นเกาะราช พญาไท ฟากนี้ก็จะเป็นเกาะราชวิถี ซึ่งจะสามารถไป สนามหลวงก็ได้ ไปเดี๋ยวเราเดินลงก่อน ปีใหม่ก็ดูแบบคึกคักเนาะ เงียบๆเหงาๆ พี่จะพามาดู กัน และเดี๋ยวเราก็จะไปสยาม นั่งรถไปสยามกัน ตรงนี้ก็จะเป็นวินบ่อ รถตู้ นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของที่นั่งรถตู้ ถ้าเพื่อนๆจะไปรังสิตไปมีนบุรีหรืออะไรก็ตามก็ ลองมาสอบถาม โชเฟอร์รถตู้กันนะคะ มากันได้นะคะ โอเค ตรงนี้ก็มีนี่ไง สามารถไปเลียบด่วนได้อะไรได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะดินแดง โอ้โหรถไฟ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เซ็นเตอร์วันนะคะ BeeBie ก็เคยมาเซ็นเตอร์วันนะ ในอดีตนานมาก ทุกวันนี้ก็ยังมาอยู่ ช่วงนี้เทศกาลมันเยอะมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันค่ะ ตรงนี้เกาะดินแดง เดินลง ป่าเดินไปก่อน ตรงนี้ก็เป็นราชวิถี เราก็ไม่เคยเดินมาฟากนี้ สวยเนาะ ป่ะเดินต่อ ตรงนี้ก็สามารถไปราชปรารภนะคะ ไปประตูน้ำได้ อ๋อ โอ้ อุ๊ยข้าวราคาถูกมากอะกล่องละ20 บาทเองเพื่อนๆ เนี่ย ร้านเนี้ยกล่องละ20 20 บาทถูกมาก อันนี้มีรองถุงเท้าก็มี ก๋วยเตี๋ยวเรือ พระนคร อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยว มีประมาณเนี้ย เดินไปอีก มีขายของข้างทางด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่รอรถเมล์ โอ้ มีข้าวเหนียวหมูทอดก็มีอ่ะ เนี่ยตามนี้นะเพื่อนๆ สะพานฟ้าฟางดินแดง โอ้ ทรงพระเจริญ นี่ไง อันนี้เป็นสวนสันติภาพ นะคะ เขาไม่ให้เข้าไปถ่ายนะคะ เขาเขียนป้ายเอาไว้ ก็ดูได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นสวนสันติภาพนะคะ ประมาณนี้ โอเค ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวบีบี้จะขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป นั่งวินไปต่อดีกว่า ไปสยาม
จะบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหลัง
ไม่เดี๋ยวจอดข้างหน้าก็ได้ค่ะ
หน้านะ
ได้